อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นงานวันลองไฟเนาะ วันลองไฟของงานลางสาดนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะที่จัดงานลางสาดแล้วทำถนนใหม่ แล้วก็โดมใหม่นะครับโดมนี่มีความกว้างประมาณยี่สิบเมตรได้ครับ ก็คือไม่ต้องกลัวฝนตกแล้วนะครับ เพราะว่าคุมฝนหมดเลยนะครับสำหรับโดมนะ ก็วันนี้เป็นงานลองไฟเนาะแล้วมันติดกับโรงเรียนอนอาชีวะแล้วก็อตเขาก็จะเห็นน้องๆเยอะเลยเนาะ ที่มาเดินเที่ยวงานนะครับ เขาจะเห็นว่าน้องๆมาเดินเที่ยวงานเยอะว่าเป็นช่วงโรงเรียนเลิกพอดีนะครับ โอ้โหโดมยาวไปถึง น่าจะ น่าจะไปถึงสวนสาธารณะหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะแต่โดมกว้างมากตอนนี้ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวเปียกแล้ว ท่านผู้ชมสังเกตพื้นถนนนะครับนี่ทำใหม่เลยนะเป็นคอนกรีตนะครับ งานลางสาดนะครับ วันนี้เป็นวันลองไฟนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันเปิดงานแล้วพรุ่งนี้เป็นเป็นครั้งแรกนะครับที่จะมีการเดินขบวนแห่ของงานลางสาดเนาะเพราะว่าไม่มีมาเป็นสิบปีแล้วครับ ก็เพิ่งจะมีครั้งแรกใน นี่แหละปีปีนี้ครับสองห้าหกหก พรุ่งนี้นะครับ ขนมเปียกแม่ประยูนโอ้โห ก็ผมเดินไปเรื่อยนะครับ โดมนี่แบบ แม่น่าจะไกลมากเนาะ ผมไม่น่าจะไปถึงสวนสาธารณะเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ เดินไปดูใกล้ๆ โอ้ร้านเสื้อผ้าเอ่อเกาหลีนะเป็นร้าน ผมซื้อบ่อยนะร้านเนี่ย เดินมาถึงตรงสามแยกป่าไม้เนาะ ก็จะเป็นโดมเหมือนเดิมครับ นี่สามแยกป่าไม้แล้วเนาะ สามแยกไม่ใช่สามแยกแขวงหรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจสามแยกป่าไม้เนาะคราวนี้จะไปโผล่ตรงอนอ มันเป็นสามแยกนะครับ ผมจะเดินไปอีกนะครับ แล้วก็โดมก็ยาวไปถึงนู่น เดินไปเรื่อยนะครับ ก็จะสังเกตว่าจะเป็นเด็กอนอเยอะเลยเนาะเพราะว่ามันติดกับโรงเรียนอนอนะเนี่ย เด็กอนอก็จะเยอะมากเพราะว่าเลิกเรียนพอดีนะครับ สรุปแล้วโดมน่าจะยาวไปถึง เอ่อสวนสาธารณะจริงๆเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ ไหนน้อง ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าไปยังโอท็อปละก็เป็นโดมเหมือนกันเนาะ เนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับก็เป็นโอท็อป ก็เป็นโดมขนาดใหญ่เหมือนกัน โอ้โห มันเริ่มเลยครับอันเนี้ย ความกว้างน่าจะเท่าเท่ากันนะเนาะ ผมตีความกว้างไปน่าจะประมาณโอ้โหยี่สิบเมตรได้แล้วเนาะ นี่ครับเป็นโดมอันนี้เป็นโอท็อปนะเป็นส่วนโอท็อปเดี๋ยวเราย้อนกลับไป เข้าไปนี่ก่อน แล้วก็เดินตรงยาวไปเลยเนาะ เดินตรงยาวไปเลยนะครับ ก็เขาให้รถเข้ามาขายของได้นะคันละเท่าไหร่สองร้อยบาทถาม เข้ามาขายเสียเท่าไหร่
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้เหมือนกันอ่ายังไม่ใครมาเก็บเหรอ
ต้องพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้อ๋อวันนี้เขาให้ลองไฟก่อนเนาะ เออ เดินตรงมา เสื้อผ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ เยอะมากเดี๋ยวผมมาหาซื้อกางเกงทหารด้วย เดินมาเรื่อยๆ ก็ตลอดระยะเส้นทางเนี่ยจะเจอน้องๆอนอทั้งนั้นเลยนะ เต็มเลย เพราะว่ามันติดกับโรงเรียนเนาะธรรมดาก็จะได้เนี่ยส่วนส่วนหนึ่งก็มีรายได้จากน้องๆโรงเรียนด้วยนะทั้งอตอน ก็จะมาช่วยซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าใน งานลังสาดนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่อตอนอย่างเดียวนะครับอาชีวะด้วยแล้วก็เทคนิคด้วยนะเนี่ยน้องๆเทคนิคก็มานะเยอะเหมือนกัน ก็ได้จากนักศึกษาเยอะเลยเนาะสำหรับ แหล่งซื้อลูกค้านะครับ ข้าวหลามครับ โอเคท่านผู้ชมผมเดินมาสุดปลายโดมนะก็คือ สุดปลายเต็นท์นะนะ เต็นท์เนี่ยจะมาสุดที่สนามเทนนิสครับท่านผู้ชมไม่ถึงสวนสาธารณะครับ มาสุดที่ทางแยกเข้าสนามเทนนิสนี่ นี่ครับ สุดตรงนี้เลย เต็นท์ก็ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วต่อไปก็ไม่มีละ นะข้างหน้าเป็นสวนสาธารณะก็จะมีเอ่อ ร้านค้าเยอะแยะเหมือนกันนะครับ โอเค ก็สรุปก็คือนี่ครับมาตันตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้องๆจากเทคโนเนาะมันหลายโรงเรียนนะเพราะว่ามันตรงกลางนะครับ แล้วก็น้องๆจากราชภัฏก็มีเนาะที่เข้ามาช่วยซื้อนะในทางนี้ก็จะไป ทะลุนู่นนะครับ ก็กลับแล้วนะครับเดินทางกลับอย่างรวดเร็ว โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะก็มาเที่ยวงานลังสาดกันได้นะครับ เพราะว่างานเริ่มวันที่สิบห้านะครับ สิบห้าคือพรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้งานเริ่ม ก็เชิญชวนมาเที่ยวกันเยอะๆเลยนะครับสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์และใกล้เคียงเนาะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมฮะแล้วพบกันใหม่ครับบายครับ พบกับผมได้ที่ช่องโออุตรดิตถ์นะครับโออุตรดิตถ์นะครับ น้ำมะพร้าวหวานหอมเจ้าเก่าไม่อร่อยยินดีคืนเงินนะผมจำได้แล้ว โอเค ไปครับบายครับท่านผู้ชม แล้วก็เจอกันใหม่อ่ะนี่เจอคนดังเจอคนดังนะท่านผู้ชมใครอยากรู้จัก
สวัสดีพี่สวัสดีครับ ถ่ายรีวิวให้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ
ลาเต้ ยู ที ที เนี่ยเขาตัวจริงนะท่านผู้ชมตัวจริง โอเคครับเราพบกันใหม่เนาะกับงาน เราไม่ได้พบกันใหม่เราพบกันกับงานลางสาดนะปีนี้นะสนุกแน่นอนนะ เจอกันครับท่านผู้ชม